สวัสดีครับ วันนี้ก็มีทิปเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับการใช้ Allshare ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือเราจะทำการ เปิด Allshare จากคอมพิวเตอร์ Windows นะฮะเข้าไปที่โทรทัศน์นะครับ ก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ซึ่งซึ่ง หลายๆท่านก็อาจจะรู้กันแล้ว แต่คราวนี้ก็คืออยากจะ สาธิตให้ดูนะครับว่า มันมีเทคนิคทำง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เราไปดาวน์โหลดตัว Splashtop นะฮะ มาติดตั้งก่อนนะฮะทั้งในตัว Windows เองแล้วก็ตัว Android นะครับโอเค พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ วิธีการเชื่อมต่อนะฮะ ให้เราเข้าไป Connect นะครับ ตัวตอนนี้ผมใช้ตัว device เป็นตัว Note สองนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ่า Connect Allshare ก่อนนะครับ ดูระหว่างตัวโน้ตกับตัวมอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้กำลังสแกนหาตัว Allshare อยู่ โอเค สักครู่นะครับ อ่า เจอแล้ว Connect ให้ดูตัวโน้ตสองกับตัวโทรทัศน์นะฮะ โอเค แล้วติดตั้งตัว Splashtop นะฮะ เข้าไปที่ Windows แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ คราวนี้เราก็มาเปิดนะครับที่ตัว Splashtop ในนี้นะฮะ โอเค ก็กดมันก็จะขึ้นถ้าเกิดว่ามีการอ่า log on อยู่ก็คือต้อง Connect ในในอ่าวง Wi-Fi เดียวกันนะครับ โอเค ก็ Connect ตัว Splashtop อาจะสังเกตว่าทุกๆจอแสดงหน้าจอเดียวกัน นะครับ นะฮะทั้งสามจอทั้งโน้ตทั้งตัว อ่า พี ซี แล้วก็ตัว จอโทรทัศน์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเพย์ ในส่วนของไฟล์หนังนะฮะให้ดู แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวเปิดหนังจากตัว พี ซี เข้าไปอยู่ที่ตัวโทรทัศน์ได้นะครับ ก็คุณภาพก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่ฮะใช้ได้นะครับ ดูนะครับ ถ้าเป็นงานสำหรับ Present หรือว่าเป็นไฟล์จากตัว เขาเรียกว่าโปรแกรม Present มันมันก็จะไม่หนักมากนะครับ ก็ทำให้ สังเกตว่าขณะเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยก็ยัง เขาเรียกว่า แทบจะไม่ delay เลยนะครับ ให้ดู ก็เป็น เทคนิค เล็กๆน้อยๆครับที่ที่จะให้เราใช้ประโยชน์จากตัว Allshare Cast ของเราให้มัน คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ